สวัสดีอีกครั้งครับผมกับทีมงานต้มน้ำตาลสารคามนะครับ เหมือนเดิมคือเก่า ผึ้งหลวงเดือนห้า ปาดไว้ ปาดไว้
น้ำเหลี่ยม
บ่ท่านถอดเลยเลยตอนมาปาดไว้ห้างอ่อนๆขาวๆเลย ปาดห้างไปบักหลายเลยนาย ที่จริงห้างมันยาวกว่านี้เลยปาดห้างไปขาย <laughs>
บอกไว้จะป่าป่า
อยู่คือเก่า
ป่าไว้ตัวมันอยู่
มันเต็มเนาะ
ไอ้ก็ขึ้นอยู่ต้นเนี่ย
มันเต็ม
ไอ้ก็ขึ้นมันว่าต้นเนี่ย
บ่ได้ขึ้น มันบ่มีหม่องอยู่แล้วมันเคียงกัน
เดี๋ยวโอ้ยจอดคว้าจนได้เลย
คิดว่าสิใส่น้ำหวานในหังล่ะ
ฮะมันอยู่มันอยู่ในเสียไหมมันจอดคว้าผม
หามาหั่นซ้ำนี่บ่
ครับยาวกว่านี้อยู่หน่อยหนึ่ง
แต่ว่ามันอ่อนคักแม่นบ่
โดไปทั้งนั้นเนาะ
ครับ
วันจังไหนบ่มีหอดลูก นั่นอ่อนอยู่เตี่ย
คือบ่ปล่อยไปโลดคือมันอยู่ข้างทาง
ทางเลยเหรอ
ไปเฮ็ดครบเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วเหลือ
นั่นไปเฮ็ดจังได๋เนี่ย
ข้างทางเลยอ่ะ
อืม
คือบ่มีคนเห็นว่ะ
เห็นเขาบ่ทันเอา
เขานับมือกัน
อืม
เขานับมือกันวะ
โอ้โหแล้วไอ้เหลี่ยมมาขึ้นเลยเหรอมีน้ำอยู่
อืม
ผมซักอยู่เนี่ย
ครับผม เหมือนเดิม
ผ่านสกปรกผ่านซกมก
ต่อ ถอยจากตัว
เสื้อผ้าบ่ซักครับ
ถอยจากตัว
เอาสักสี่ห้าตัว
มึงแหลมขึ้นเพียวๆเลยเด้นี่ ปีแรก
คือปีใช่แล้วติ
โอ้ยยังสี่ละหังนี่
พี่นั่นหัวหน้ามันยุบพี่เนาะ วิสุดงาพี่
แม่นบ่
อืมสุดปลายพี่
หมองเก่าบ่อยู่ได้นายหลุด มันจะเอาถิ่มบ่ขวัญอ่ะนี่
เฮ็ดไหม บ่ถิ่มเอาถิ่มจังได
ไอ้บันเลย
อืม มื้อนี้สิบห้าค่ำเดือนห้าก็ใส่ขวัญนี่เลยเมิดมื้อเลย
วิวิน้ำเล่นเป็นปุ้งๆเพื่อนแหลม เห็นบ่
อืม
ได้บ่นี่
น้ำล้ำค้อนเถอะ
โอ้บ่เข้าอะ
ตอบยากง่ายเลยตัวนี้
ห่างพุ่นเนาะ
แล้วตอกจำได้มัน ถอดบ่ออก พอ
แม่นบ่
อืม
แม่น
อีกเนี้ย เออว่า เพื่อความมั่นใจนะ
ลองขึ้นมือกับหูดอก
มื้อนั้นดอนดองแล้วเนาะเหยียบไปเนาะ
เรียกตัว
หรือว่าที่ขึ้นไปอีกว่า กล่าวว่าถึงเนาะ
นั่นเอาหม้องเก่านั่น
นี่บ่ไอ้
เออ มันไกลโพด หม้องหูเก่าเลย
นั่งท่าแม่งก่อนขึ้น
ทางไง กว้าง
วันนี้
ตอนไว้ก็อยู่ได้แหลม
ฮะ
ตอนไว้ก็อยู่คือเก่า
อยู่อีกติ ตอนอีกติ
อยู่แล้วเนาะคือยังเขากับเด็กสอน เอาเกียร์เกียร์มาข้างเด็กสอน อาทิตย์ละอาทิตย์ละโล
โอ้ยเฮ็ดโคบใหญ่โพดมันสิอยู่อยู่ติ เบิ่งแหน่ควร นี่มันเลือดเทียบเท่า
อยู่ฟังที่ไป วัดวัดเลย
ใส่หัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำ แหลม
ฮะ
เพิ่งยังไงบ่มีน้ำ เอาเรื่องสั่น
มีอยู่ว่าบาปหลายดอก
คือสี่ว่า แม่งแล้วเออขนาดทั้งน้อยๆว่าหันมันยังหกโลเนาะ ทั้งนี้ได้พบขวดว่า ตอนไว้จะเครื่องนึงได้เลยครับ
โอ้หมดอิหยังกัดวะ
ใช่
เออแบ่งกันถึงมันก็บ่ดี ก็เลย
เหงาไปเลย
เดี๋ยวรถ
โอ้วัน ก่อนรักก่อนรักก่อนแล้ว
ทางตรงสีค้า
เนี่ย ไปขา โอ้ โอ้ยมันไม่แล้วปีลูกปีครับ
โอ้ไปเบิ่งกันสีค้า ตรงนั้นไงเดี๋ยวราคา
มาถอนไฟเลย แต่ถุงมือจับบ่ทันว่าให้จับเอา ถ้าว่าป่านนั้นคือ
สวยงามตาม โอ้ยหัวน้ำแหม
ปาดซื้อน้ำหวานสุดเลยแหละตกมาเลย
ฮะ
ปาดปาดซื้อหัวหน้าตกมาสิว่าว่าขาดเลย
บ่มีเกสรเด้นี่
น้ำปาด
เป็นไปได้จั่งใด
หางหางตัวโดนอยู่ว่าได้ล้มพัดแล้วข้าวเดียวอ่ะ ตัวนี้มา กำลังเก็บของกลับบ้านดังตุ๊บยังว่า
ตอนอีกทีเนี่ย
เออตอนนี้ อันนั้นเขาไปแถมไปพวก
อู้อู้อู้
ก่อนนะ
มันเฮ็ดใส่ต้นบักบกได้วะ
นี่หรอ
เกสรนี่หยังวะมันคือเป็น
นี่แหลมหรอก
โอ้มันดูดฝนตกวังหัน
อันนี้ร้อยแล้วเนี่ย ได้หลาย ว่าหัก
ถุงก็ใหญ่เด้อบาดนี่
หวานได้ นี่น้ำหมดเลย
มีอยู่ ได้อยู่ขวดนึง โอ้ตื่มกันไป
ผลงานครับน้ำหวานล้วนๆไม่มีเกสร รอบสองครับผมได้อยี่ดอกโลกกลัว ตอนไว้อีกครับ ล่างอ่อน บ่หนี
มันนั่นอยู่บ้านแฟน
บ่หนีหรอก
เอา
บ่หนีดอกครั้งนี้ ไปใส่ออกไปบ่ได้เด้
ออกไปทางพี่